ขอวีซ่าเยี่ยมเยียนฟินแลนด์ผ่านในช่วงที่สถานทูตแจ้งว่าจะไม่ดูการเงินผู้เชิญเลย การขอวีซ่าเยี่ยมเยียนฟินแลนด์จริงๆแล้วก็ควรจะเหมือน วีซ่าเยี่ยมเยียนตามปกติคือสถานทูตก็ควรจะดูการเงินแล้วก็การงานของผู้เชิญเป็นหลักแต่ว่าในบางช่วงบางเวลาอย่างเช่นช่วงเวลาที่เขาพูดในวิดีโอนี้เป็นช่วงโควิดและสถานทูตฟินแลนด์ก็ฟินแลนด์ในประเทศไทยนะครับก็อ้าง เนี่ยตามหน้าจอนี้เลยมันมีคำว่าโควิด -19 อยู่ด้วยตามมุมขวาบนแล้วก็ตามทางขวานี้ก็บอกว่าเอกสารการเงินผู้เชิญจะไม่ถูกนำมาพิจารณาร่วมถึงแม้ว่าจะมีสถานะการเงินที่มั่นคงก็ตามซึ่งก็ทำให้เรางงเป็นไก่ตาแตกเลยว่าวีซ่าเยี่ยมเยียนมันก็ต้องดูการเงินผู้เชิญเพราะว่าคนยื่นเนี่ยส่วนใหญ่ก็ไม่มีเงินใช่ไหมฉะนั้นก็คือเป็นการเปลี่ยนแปลงที่พลิกความคาดหมายแล้ววีซ่าเยี่ยมเยียนไม่ดูการเงินผู้เชิญแสดงว่าต้องดูของผู้ยื่นใช่ไหมฉะนั้นเราก็เลยไปค้นหาข้อมูลปรากฏว่าเกณฑ์การเงินของฟินแลนด์เนี่ยก็คือเขากำหนดให้ต้องมีประมาณ30ยูโรต่อวันก็คือวันหนึ่งประมาณ 1,200 บาท ฉะนั้นเราก็เลยให้คนที่เราช่วยเนี่ยเขาเอาเงินเข้าก็คือคูณตามจำนวนวันที่ไปสมมุติว่าไป90วันตามหน้าจอก็คือจะประมาณ 108,000 บาท คือส่วนใหญ่ก็เงินก็ไม่ถึงอยู่แล้วแหละใช่ไหมฉะนั้นเบื้องต้นเลยก็คือมันช่วยไม่ได้จริงๆโดยปกติออฟไม่ได้แนะนำให้เอาเงินเข้าก้อนใหญ่นะออฟเคยพูดว่าห้ามเอาเงินเข้าก้อนใหญ่แต่ว่าฟินแลนด์เขากำหนดมาอย่างนี้ว่าจะไม่ดูการเงินผู้เชิญฉะนั้นผู้ยื่นเนี่ยก็จำเป็นแล้วแหละที่จะต้องทำแบบนี้ก็คือ30ยูโรคูณ90วันคือคูณจำนวนวันที่เราไปอ่ะ ไม่จำเป็นต้องถึงระดับนี้เพราะอันนี้คือ90วันคือคูณตามจำนวนวันฉะนั้นมันจะได้เงินประมาณนี้คือเบื้องต้นคือเราให้เขาทำแบบนี้ก่อน ในเรื่องการเงิน statement ที่ส่งสถานทูตจะต้องเป็นเงินประมาณนี้หรือมากกว่านี้ ครับแล้วก็ถัดมาก็คือในเมื่อเขาบอกว่าจะไม่ดูเรื่องของการเงินผู้เชิญฉะนั้นผู้ยื่นเนี่ยก็ควรจะเตรียมหลักฐานในเรื่องของการทำงานให้โอเคมันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราทำอะไรใช่ไหมถ้าเกิดว่าเราทำงานประจำก็แน่นอนก็ควรจะมีใบรับรองการทำงานแล้วก็ ถ้าจะให้ดีก็คือจะมีสลิปเงินเดือนย้อนหลังสัก3เดือน นะครับแต่ว่ากรณีนี้ที่ผ่านเนี่ยนะคือเป็นเคสที่ผ่านแล้วเราก็เลยมาแชร์ก็คือเงินเดือนเขาก็กลางๆนะไม่ได้เยอะอะไรมากแล้วก็ยังไม่เคยไปฟินแลนด์มาก่อนด้วย คือไปฟินแลนด์ครั้งแรกด้วยแล้วก็สามารถผ่านได้ก็คือถ้าเกิดไม่ได้มีการโอนเงินอย่างที่ออฟบอกเมื่อกี้นี้เนี่ยเงินเขาก็ไม่ถึงอยู่แล้วมันจำเป็นจริงๆที่ต้องให้โอนเงินแล้วก็ใบรับรองการทำงานก็คือมีตามปกตินะครับเพราะว่าทำงานประจำแต่ที่นี้ถ้าเกิดใครทำธุรกิจก็นะทะเบียนการค้าใช่ไหมแต่ถ้าเกิดใครที่ทำอาชีพอิสระแน่นอนคือหลักฐานการทำงานเราควรจะชัดเจนนิดนึงแล้วก็หลักฐานการเงินก็คือให้สอดคล้องกับรายได้ด้วยเอาเป็นว่านอกจากเรื่องเงินที่ยัดเข้าไปแล้วเนี่ยก็คือรายได้ที่เข้ามาก็คือควรจะสอดคล้องแล้วก็มีหลักฐานการทำงานที่ชัดเจนอธิบายเขาได้อะไรเงี้ยนะ ก็อาจจะมีคนถามว่าแล้วถ้าเกิดไม่ได้ทำงานหรือว่าทำงานแค่แบบเงินเดือนไม่เยอะไม่ได้ทำงานแบบที่ที่เขาออกใบรับรองงานให้หรืออะไรเงี้ยจะทำยังไงก็ถ้าไม่ได้ทำงานนะไม่ได้ทำงานจริงๆเนี่ยก็ช่วยไม่ได้ครับก็ต้องยื่นไปแบบแจ้งในจดหมายทำจดหมายแนะนำตัวแล้วก็แจ้งว่าไม่ได้ทำงาน นะแล้วแฟนส่งเงินให้ก็มีหลักฐานที่แฟนโอนเงินคือแต่สำคัญที่สุดที่บอกตอนแรกก็คือเรื่องเงินที่โอนเข้ามาเนี่ยออฟคิดว่าต้องผ่านตามเกณฑ์ ถ้าเกิดว่าไม่ได้ทำงานจริงๆก็ช่วยไม่ได้แต่ถ้าเกิดว่าทำงานแต่ว่าอย่างเช่นเสริมสวยหรือว่าร้านเล็กๆก็สามารถทำใบรับรองงานแล้วก็ให้เจ้าของร้านเซ็นได้ แต่ว่าต้องมี สำเนาบัตรประชาชนเจ้าของร้านเพิ่มเติมนิดนึง แล้วก็ถัดมาคือหลักฐานความสัมพันธ์กับผู้เชิญก็แน่นอนว่าช่วงนี้ฟินแลนด์เขาเกณฑ์เยอะ คือต้องดูว่าแต่ละช่วงก็ไม่เหมือนกันนะช่วงปกติก็คงเป็นเกณฑ์ปกติคงไม่ยากแต่ช่วงนี้บังเอิญยากนะช่วงที่พูดคลิปนี้ฉะนั้นความสัมพันธ์กับแฟนก็คืออย่างน้อยก็ควรจะต้องเจอตัวกันนั่นแหละใช่ไหมถ้าเกิดใครที่ยังไม่เคยเจอหน้ากันก็คงต้องลุ้นอะว่ามันมีโอกาสที่จะผ่านน้อยลง แต่ในเคสนี้ที่เรามาแชร์ก็คือเขาเคยเจอหน้าแฟนแล้ว แล้วก็แน่นอนว่ามีหลักฐานครบแล้วก็คือทั้งรูปถ่ายคู่ รูปการแชทรูปวิดีโอคอลมีครบหมดเลย แล้วก็รู้จักกับแฟนมาประมาณ2ปีกว่าๆก็ถือว่าในเรื่องความสัมพันธ์ก็โอเคมากๆสรุปว่าเรื่องการงานโอเคมีใบรับรองงานเรื่องความสัมพันธ์โอเคก็คือแนะนำให้ส่งรูปไปเยอะๆรูปถ่ายความสัมพันธ์รูปคู่รูปแชทรูปวิดีโอคอลอะไรอย่างเงี้ยนะก็คือโอเคหมดเลยเหลือแต่เรื่องการเงินที่ไม่ได้ถึงตามเกณฑ์ที่สถานทูตบอกเพราะสถานทูตไม่ดูการเงินผู้เชิญฉะนั้นเราก็เลยให้ทำแบบนั้นแต่ว่าถ้าเราให้ผู้เชิญเขาโอนเงินเข้ามาก็คงต้องเขียนจดหมายชี้แจงนิดนึงคือบอกว่ายอดนี้ในวันที่เท่านี้เป็นแฟนโอนเข้ามาให้ก็คือบอกนิดนึงเพราะว่าสถานทูตจะได้รู้ว่ามันไม่ใช่เป็นเงินรายได้ของเรามันเป็นเงินที่แฟนโอนเข้ามาแล้วก็มีหลักฐานการโอนเงินด้วยก็ดีอย่างเช่นใบเสร็จของ Western Union หรือว่าอีเมลที่แฟนแจ้งว่าได้โอนเงินเข้ามาหรืออะไรเงี้ยนะ ก็คือในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยแนะนำว่าให้เขียนอธิบายให้ละเอียดนะครับว่ารู้จักกับแฟนตั้งแต่เมื่อไหร่แฟนเคยมาไทยวันไหนไปเที่ยวด้วยกันตอนไหนแล้วก็แฟนทำอาชีพอะไรนะครับเวลาไปถึงที่นั่นแล้วเนี่ยจะไปทำอะไรบ้างอะไรอย่างนี้ใช่ไหมถ้าเกิดบางคนบอกว่าจะไปจดทะเบียนสมรสที่ฟินแลนด์ก็แจ้งไปทั้งในจดหมายแนะนำตัวแล้วก็ฟินแลนด์เขามีแบบสอบถามเนี่ยคือตรงรายการเอกสารน่ะตรงหน้าหลังๆก็จะเป็นแบบสอบถามใช่ไหมแล้วก็อธิบายในนั้นไปให้ละเอียด ก็คือชี้แจงเรื่องความสัมพันธ์ให้ละเอียดเพราะว่าสิ่งสำคัญถัดมาก็คือสถานทูตจะมีโทรมาสัมภาษณ์ ก่อนพูดถึงเรื่องสัมภาษณ์เนี่ยพูดถึงหลักฐานการเงินอื่นนิดนึงก็คือสรุปว่าคนนี้ที่เราช่วยทำให้เนี่ยเขาก็ไม่ได้ส่งหลักฐานทรัพย์สินอื่นๆนะที่ดินหรือสัญญานู่นนั่นนี่ต่างๆเนี่ยไม่ได้ส่งเลย ก็คือมีแค่หลักฐานการเงินตามปกติที่เราให้เอาเงินเข้าแล้วก็เรื่องของหลักฐานการทำงานที่เป็นใบรับรองการทำงานตามปกติเท่านั้นเองเรียกว่าเป็นเคสปกติเลยก็ว่าได้แล้วก็ไม่เคยไปฟินแลนด์มาก่อนไปฟินแลนด์ครั้งแรก ดังนั้นแสดงว่าการเอาเงินเข้าเนี่ยมันได้ผลสำหรับในช่วงนี้นะ เพราะว่าสถานทูตอ้างว่าไม่ดูการเงินผู้เชิญนี่มันช่วยไม่ได้จริงๆแต่ช่วงปกติเราก็ต้องดูว่าเขามีระบุอะไรในรายการเอกสารไหมต้องไปอัปเดตที่รายการเอกสารอีกทีนึงเนี่ยตรงเนี้ยว่ามันเปลี่ยนหรือยังเวลาปกติมันไม่มีคำว่าโควิดนะต้องดูว่าตรงนี้มันเปลี่ยนไหมถ้าตรงนี้มันเปลี่ยนแล้วว่า จะดูการเงินผู้เชิญตามปกติก็โอเคก็อาจจะไม่ได้ต้องยัดเงินต้องดูรายการเอกสารอีกทีนึง ครับอันนี้เดี๋ยวเราขอปิดชื่อเพื่อความเป็นส่วนตัวนะครับแต่นี้เขาก็ได้ยื่นไปวันที่ประมาณ16พฤศจิกายนก็24พฤศจิกายนก็ได้พาสปอร์ตคืนมา สถานทูตฟินแลนด์มีคนมาสัมภาษณ์ก็คือเป็นคนไทย มาคุยกันเป็นภาษาไทยนี่แหละแต่คุยเห็นว่าคุยกันนานมาก คือเขาไม่รู้ถามอะไรเยอะแยะนะแต่ก็แนะนำว่าเพื่อนๆก็ไม่ต้องกังวลมากก็คือถ้าเกิดเรากับแฟนเนี่ยได้คบกันจริงแล้วก็เราได้รู้เรื่องแฟนเพราะว่าคุยกันบ่อยอย่างเงี้ยไม่ต้องกลัวคือตอบตามที่เราคิดไปเลยตอบแบบมั่นใจนะครับ ก็คือถ้าเกิดใครลนลานอ่ะเขาคงจะจับได้แหละใช่ไหมก็คือเอาแบบรู้ก็บอกว่ารู้ไม่รู้ก็บอกไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยนะเอาตามความจริงไปเลย วีซ่าผ่านค่ะได้รับ90วันใช่ครับก็คือเรากำหนดไปให้เลย90วันเลยคือถ้าขออ่ะก็กล้าๆขอไปเลย90บางคนอาจจะกลัวไงแบบว่าขอสัก 40-50 ก่อนอะไรอย่างเงี้ยก็ถ้าเกิดเราอยากไป90ก็ขอ90ไปเลย เจ้าหน้าที่ VFS ทุกคนน่ารักมากค่ะเจ้าหน้าที่จากสถานทูตโทรมาสัมภาษณ์ก็ใจดีไม่ได้โหดเลยนะนี่แต่ถามเยอะเกินคาดเดาจากข้อมูลที่ให้ เตรียมบินวันที่16เดือนหน้าค่ะ ครับก็คือไปขอล่วงหน้าประมาณ1เดือนนะ คำถามที่เราเตรียมให้เกือบทุกข้อ ส่วนใหญ่ ถามตามเอกสารที่เราเตรียมเขียนจดหมายแนะนำตัวอะไรไปเขาก็คงจะถามตามนั้นแหละแต่มีถามเพิ่มเติมเรื่องลักษณะบ้านของแฟน ถามทำไม น้องชายแฟนมีลูกกี่คน ถามทำไมพี่สาวแฟนน้องชายแฟนอยู่เมืองอะไรอยู่ใกล้กันไหมบ้านพักสูงอายุแม่แฟนชื่อว่าอะไร <laughs> คือเราไม่ได้บอกในนั้นเลยนะว่าเขามีน้องชายมีพี่สาวมีบ้านพักสูงอายุเขาคงจะถามแหละว่าแฟนมีพี่น้องไหม แล้วแม่แฟนทำอะไรอะไรเงี้ยคนนี้เขาก็รู้เขาก็ตอบไปแล้วก็เป็นคำถามต่อเนื่องแน่ๆ ขอย้ำอีกทีนึงนะครับไม่ต้องมาจดในสิ่งที่ออฟพูดนะแล้วก็ไม่ต้องกังวลคืออย่างที่บอกคือตอบตามที่เรารู้คุยให้เป็นตามธรรมชาติเขาถามลึกเกินเหตุเอง คือเขาก็คือคงจะลองใจเราไปงั้นแหละไม่รู้ก็บอกไม่รู้ ก็คือไม่ต้องไปตื่นกลัวเกินไปแล้วก็ไม่ต้องจดด้วยนะครับเพราะว่าคำถามแต่ละคนคงไม่เหมือนกันอยู่แล้ว เขาก็บอกว่าอะไรที่เกี่ยวกับรูปถ่ายที่เรายื่นให้ค่ะเขาดูจากรูปแล้วมาตั้งคำถามอ๋อนี่ไงก็ในรูปมีอะไรเขาก็ถามตามนั้นแหละใช่ไหมคือเขาก็จะถามมั่วของเขาไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะลองใจเราอ่ะฉะนั้นอย่างที่บอกนะอย่าไปกลัวก็คือตอบตามความจริง ตอบให้เป็นตามธรรมชาติไม่ต้องตื่นเต้นมาก มีคำถามนึงบอกว่าถ้าไปแล้วจะเหมือนคนอื่นไหมคือไม่กลับมา <laughs> มีคนทำอย่างนี้กันเยอะเหรอจะให้สถานทูตเชื่อได้อย่างไร โอ้ถามอย่างกับอเมริกาเลยนะ ถ้าไปแล้วจะเหมือนคนอื่นไหมคือไม่กลับมาจะให้สถานทูตเชื่อได้ยังไง เขาก็ตอบว่าตอบแบบจริงใจมากค่ะ เลยตอบไปว่าคงพูดให้เชื่อไม่ได้เพราะเป็นเพียงแค่คำพูดแต่ด้วยสัจจวาจาตัวเองกลับมาแน่นอนค่ะเห็นไหมมันไม่ได้สำคัญว่าจะตอบว่าอะไรสำคัญที่ความมั่นใจฉะนั้นจะตอบอะไรก็ได้ครับ อันนี้คือของตัวเองเขาบอกว่าคงพูดให้เชื่อไม่ได้เพราะมันก็เป็นแค่คำพูดแต่ว่าด้วยสัจจวาจาจะต้องกลับมาแน่นอน เขาถามถึงชื่อหมู่บ้านด้วยค่ะแต่เราจำไม่ได้เห็นไหมจำไม่ได้ก็ยังตอบไปจำไม่ได้ก็บอกไม่ได้สิแต่บอกว่าออกเสียงยากจำได้ว่าตัว M ขึ้นก่อนอะไรอย่างนี้เขาก็โอเคบอกว่าจำไม่ได้ขอไปดูก่อนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ย <laughs> คือเขาก็ไม่ได้มารู้แทนเราหรอกใช่ไหมเขาก็ดูจากรูปแล้วมาถามแหละคือคนไทยโทรมาถามนะ โทรมาวันแรกไม่ได้รับเลยโทรกลับเจ้าหน้าที่ให้โทรมาหาอีกเวลา 8.44 น.ไม่รู้วันเดียวกันหรือเปล่าเนาะ โทรมาวันแรกไม่ได้รับอ๋อแล้ววันรุ่งขึ้นก็โทรกลับแล้วเจ้าหน้าที่ก็บอกให้โทรมาหาอีกทีนึงคุยกัน30นาที ตอบแบบจริงใจเลยค่ะวินาทีนั้นต้องนึกถึงแฟนว่าเราอยากจะไปหาเขามากหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมก็มันจะมี power ขึ้นมาแน่ๆเจ้าหน้าที่น่ารักค่ะ คนไทยสัมภาษณ์แต่ถามถึงขั้นน้องชายแฟนหย่ากับเมียเก่าไหม โอ้โหไปรู้ถึงขั้นนั้นเลยนะถึงได้มีเมียใหม่โอ้โห ถามที่นอกเรื่องขนาดนี้คือไม่รู้ก็ต้องบอกไม่รู้นะ ตรงนี้งงมากคือถามแบบลึกมากอ่ะเราก็ไม่เคยได้ยินมาก่อนนะว่าถามแบบนี้ ก็อย่างที่บอกนะครับตอบไปตามความจริงตอบไปตามธรรมชาติไม่ต้องตื่นเต้นก็ตอบเขาไปนะคะว่าปกติไม่ค่อยได้ถามแฟนเรื่องนี้มันเป็นเรื่องส่วนตัวของน้องชายเขา แต่คงเลิกกันเพราะว่าแต่งคนใหม่ได้อ่ะก็เดาไปนะครับก็คือตอบไปตามธรรมชาตินั่นแหละมันเป็นคำถามที่เราไม่คาดคิดค่ะ นั่นสิมันเป็นเรื่องส่วนตัวนะ <laughs> ใครจะไปรู้ถึงขั้นนั้นถ้าเกิดแฟนไม่เคยบอกเรื่องน้องชายเหรอจะไปรู้ไหม อ๋อลืมไปว่าเจ้าหน้าที่ดูจากรูปถ่ายใช่ไหมคงมีรูปของน้องชายแฟนมาด้วยแต่ก็คุยกับเขาแบบสนุกสนานเลยในวินาทีนั้น ก็อย่างที่บอกนะครับเขาโทรมาคือมันไม่สำคัญหรอกว่าเขาถามอะไรแต่สำคัญที่ว่าเขาจับผิดเราว่าเราเป็นของเก๊หรือเปล่าว่าไม่ได้ตั้งใจจะไปเยี่ยมจริงๆอ่ะ คือจะแอบลักลอบหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่เขาจะถามวนๆต่อยอดคำตอบของเราไปเรื่อยๆ <laughs> คือเหมือนว่าถามถึงแฟนแล้วก็เลยเถิดไปที่ครอบครัวแฟนแล้วก็เลยเถิดไปที่นู่นนั่นนี่ไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่เราก็งงว่าเจ้าหน้าที่มีเวลามาคุยตั้งครึ่งชั่วโมงเนี่ยมีวันๆมีคนมาขอวีซ่าฟินแลนด์สักกี่คน เราก็บอกว่าสงสัยจะมีคนอยู่เกินวีซ่าเยอะ ใช่ค่ะเขาก็บอกแบบนั้นนั่นไงเขาก็ระแวงไงว่าเราจะหนีเข้าประเทศเขาใช่ไหมก็เลยต้องสัมภาษณ์เยอะนิดนึง ถ้าเกิดว่าเขาโทรมาแล้วเราไม่ได้รับก็ไม่เป็นไรนะครับเราก็โทรกลับบอกว่ามีสถานทูตโทรมาเราเพิ่งยื่นวีซ่าไปอะไรอย่างนี้ก็ว่ากันไปเราก็ถามว่าอันนี้คือจะไปแต่งงานด้วยใช่ไหมคนนี้ยังไม่ได้วางแผนเรื่องแต่งงานนะครับแต่ถ้าใครวางแผนแล้วก็บอกเขาไปเลยซึ่งเราก็ได้แจ้งไปแล้วทั้งในจดหมายแนะนำตัวแล้วก็ในแบบสอบถามนะ คำถามนี้เจ้าหน้าที่เขาก็ถามเราด้วย เราก็บอกว่าเอาไว้กลับมาอีกทีค่อยคิดคือไม่สำคัญไงว่าจะแต่งหรือจะไม่แต่งก็คือเราแจ้งไปยังไงเราก็ต้องเอาตามนั้นนะแจ้งว่าจะแต่งก็ต้องบอกว่าจะแต่ง ครับก็อันนี้เราได้เอามาฝากกันนะครับเพราะว่าเขาแชร์เรื่องการสัมภาษณ์มาเยอะนะครับก็ต้องขอบคุณที่เขาให้รายละเอียดเรามาเยอะทำให้เราได้มาแบ่งปันกับเพื่อนๆในตรงนี้นะครับเราเอามาพูดเพราะว่าวีซ่าเยี่ยมเยียนฟินแลนด์ช่วงนี้ผ่านยากมากๆนะครับก็ถือว่าเป็นแนวทางหนึ่งนะครับอย่างที่บอกว่าเพื่อนๆจะต้องเช็คดูในรายการเอกสารว่าพอดีช่วงที่พูดเนี่ยติดเรื่องว่าเขาจะไม่ดูเอกสารการเงินของผู้เชิญลองเช็คดูว่าเงื่อนไขในช่วงนั้นๆเป็นยังไงบ้างนะครับมันก็จะยากหรือง่ายไปแต่ละช่วงจะไม่เหมือนกันสำหรับประเทศนี้โอเคถ้าเกิดเพื่อนๆมีประสบการณ์อะไรก็สามารถแชร์ที่คอมเมนต์ใต้วิดีโอได้นะครับขอบคุณที่รับฟังนะครับ